จะเหลือเพียง3คู่เท่านั้นนะครับในช่วงนี้นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างไก่ฟ้าสวนอาหารปีกไม้เจอกับเพชรอ่างทองศิษย์วัดสระแก้วนะครับพิกัดน้ำหนักกันที่100 ปอนด์ เป็นมวยรุ่นเล็กๆนะครับแต่ก็บอกว่ารุ่นเล็กคุณภาพนะครับ
เดี๋ยวดูครับใครประเดิมสวยนะครับประเภทมวยดาวรุ่งในแผนสร้างของเพชรยินดีทั้งคู่ครับ ไก่ฟ้ามุมแดงครับเพชรอ่างทองมุมน้ำเงินนะครับ2 พัก 2ครับ ก็สลับมาดูความจี๊ดจ๊าดของมวยเด็กมวยเล็กๆกันบ้างนะครับนี่คือต้นกล้าของมวยไทยเลยครับ ซ้ายจะออกแต่ว่านี่ไม่ชัวร์ก็แหมยั้งไว้ก่อนครับเดี๋ยวเปลืองแรงฟรีแล้วครับ
เรียกว่ารุ่นเล็กๆนะครับออกอาวุธทันกันเลยครับซ้ายกับขวาด้วยชิงกันออกเพชรอ่างทองนี่ขยับเข้าหาโอ้ไก่ฟ้าก็มีแข้งซ้ายเลยครับดูว่าจะแม่นนะครับคอยสกัดเอาไว้เกมการชก เริ่มจะออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรกเลยครับคู่นี้
นี่ครับชก2 นาทีพัก2 นาทีเท่านั้นครับ ไม่เคยมาชกที่นี่ทั้งคู่ครับวันนี้ครับมาเพื่อต้องการแจ้งเกิดทั้งสองมุมครับ ทั้งไก่ฟ้าและก็เพชรอ่างทองครับเดี๋ยวดูครับว่า เกมการชกจะเป็นใจให้ใครมากกว่ากันครับ
ถีบไปเตะคืนครับ ยกแรกก็พยายามจับจังหวะพยายามออกกันนะครับ พยายามเขี่ยล่างไปครับเพชรอ่างทองเตะมาไก่ฟ้าก็เตะซ้ายคืนไปครับ ขยับเข้ามาครับอยู่กันใกล้ๆนะครับ
โอ้เรียกว่าพอขวามานี่ซ้ายก็โต้คืนทันทีนะครับ ออกอาวุธทันกันเลยแล้วครับมวยคู่นี้รุ่นเล็กๆด้วย ขยับเข้าไปเพชรอ่างทองเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกนะครับค่อยๆขยับเข้าหาโอ้โหดูซ้ายนะครับ หลักเหลี่ยมนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับไก่ฟ้ามีแข้งซ้ายวงในนี่มีกระตุกเหลี่ยมครับเอาละครับสนุกแน่ละครับ
ซ้
เอาละครับมาตามมาต่อในยกที่2นะครับ เรียกว่าเกมการชกนี่สนุกแน่เพชรอ่างทองมียาฉีดมาหลายกำปั้นแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ เริ่มขยับเข้าหาเลยนะครับเพียงยกที่2นะครับมียาฉีดมาแล้วมาดูว่าไก่ฟ้านี่ค่อยๆขยับแล้วก็แข้งซ้ายดูออกแม่นออกเนียนตานะครับ
เพชรอ่างทองก็ขยับเข้าไปเลยครับเอาต่างคนต่างออกครับต่างคนต่างเตะครับ แข้งขวาครับบล็อกได้ เตะซ้ายมาครับไก่ฟ้า วงในครับเพชรอ่างทองเสียบเข่าซ้ายไปครับ ไก่ฟ้าก็เสียบคืนแล้วครับนี่ครับ ตีมาตีคืนครับเด้งแล้วเด้งคืนเด้งขวามาครับบิดไปบิดมาแทงซ้าย แทงเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
เอาละครับวงในนี่ดูว่าความแข็งแกร่งไม่ธรรมดานะครับเพชรอ่างทองจับได้นี่มีจังหวะกระตุกเหลี่ยมเด้งตีได้สวยๆวงนอกนี่ไก่ฟ้าออกซ้ายนะครับซ้ายยาวๆแล้วก็ชกในเกมตั้งรับโอ้ยเพชรอ่างทองขยับไปออกแข้งขวาสวยด้วยอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับคู่นี้เบียดสู้กันอย่างสนุกเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากได้รับยาฉีดเพชรอ่างทองมีแข้งขวาโอ้โหออกแม่นออกสวยเหมือนกันแหละครับ
พยายามจะเดินออกแข้งขวายาวๆนำทางเข้าไปก่อนครับทางด้านเพชรอ่างทอง ไม่ใช่มีแต่เขาครับดูครับขวาสาดเข้าไปครับซ้ายคืนมา รับจังหวะสองครับทางด้านไก่ฟ้า
เตะซ้ายไปหมัด 1-2 เตะขวาขึ้นเอาซ้ายมาโอ้โหออกอาวุธกันแบบนี้ครับออกอาวุธกันแบบนี้ครับจีจ้าจีจ้าทั้งคู่ครับ ขวางหน้าไว้นะครับพยายามขวางหน้าครับอีกคนพยายามล็อกคอครับ แต่งตัวแต่ยังไม่ตีกรรมการก็จับแยกมาก่อนแล้วครับ
เอาละครับยังคงเดินไปเรื่อยนะครับชก ต่อในยกที่3ก็เชื่อว่าเกมก็น่าจะเร้าใจแล้วครับ เพชรอ่างทองนี่มียาฉีดก็พยายามจะฮึดครับมีแข้งขวานำไปก่อน แล้วก็ปล้ำใน มาดูว่าไก่ฟ้าชกในเกมตั้งรับแต่จะไปรับเยอะก็ไม่ได้นะครับต้องขยันออกเหมือนกันแข้งซ้ายก็ถือว่าจัดจ้านครับไก่ฟ้ายกนี้จะ เร่งหรือเปล่าโอ้โหเตะซ้ายแข้งซ้ายดูวงในกดเอาไว้ก่อนนะครับเพชรอ่างทองไม่สนแล้วครับพยายามจะล็อกแล้วก็เด้งตีอยู่ตลอดเอาเกมแรกกันสนุกเลยครับ
นี่ครับเห็นได้ชัดเจนครับทางด้านเพชรอ่างทองครับ พยายามเอา อาศัยวงในครับเดินเบียดเข้าไปครับซ้ายยาวๆ นะครับซ้ายขึ้นมาครับทางด้านไก่ฟ้า
ขยับนะครับขยับเข้าไปเจอแข้งเตะซ้ายคืนครับ เจอแข้งอีกแล้วเตะขวาอ้าวเตะอีกทีเตะมาครับ อ้าวแลกกันอยู่ที่เพลงแข้งนี่แหละครับหมัดก็มาเสริมครับ 1-2 ครับ แทงเข่าซ้ายเข้าไปครับเพชรอ่างทอง
โอ้สู้กันใกล้ๆเลยนะครับคู่นี้ชิงกันออกซ้ายกับขวา ในนี่เพชรอ่างทองดูว่าจังหวะกดจังหวะแทงจะทำได้ดีกว่าไก่ฟ้าต้องขยันออกครับซ้าย ยาวๆนี่สวยนะครับแต่ไปตั้งรับเยอะไม่ได้เพชรอ่างทองนั้นได้ลูกขยันนะครับเดินเบียดตลอด มีแข้งขวานำไปก่อนเอาแต่ถ้าเดินช้านี่ก็จะเข้าร่องแข้งซ้ายของไก่ฟ้าเหมือนกันแหละครับ
นี่ครับเสียงเชียร์ดังเริ่มได้ใจครับทางด้านเพชรอ่างทอง ขยับโยกเข้าไปครับ จับในได้ตีได้ไหมสับศอกขวายัดเข้าไปครับโอ้โหจังหวะนี้เสียบซ้ายเติมเข้าไปอีกที กรรมการแยกก่อนครับ
โอ้ลูกขยันเป็นผลหรือเปล่าเลยครับ เดินเข้าไปครับ เจอแข้งมาก่อนครับเตะพยายามเตะคืนเหมือนกันนะครับ เจอแข้งมาครับเพชรอ่างทองหมัดขวาไปเอายักหน้า
นี่จังหวะแข้งซ้ายของไก่ฟ้านี่ก็ออกสวยๆแล้วครับ มาดูกันนะครับ ยกที่ 4 ครับ
ตามต่อยก4นะครับเตะซ้ายไปเตะขวาโต้คืนมาครับซ้ายของไก่ฟ้าซ้ายอีกทีหนึ่งครับ อ้าวโอ้แลกแข้งกันเหมือนเดิมครับแลกแข้งกันเหมือนเดิมครับ แต่คนที่เดินนี่ครับ คือเพชรอ่างทองนะครับ ดักเสียบซ้ายมาครับไก่ฟ้า แทงเข่าซ้ายเพชรอ่างทองก็แทงซ้ายคืนครับ ดูนอกที่แข้งดูในที่เข่าบ้างครับ
เอาละครับยกนี้ดูว่าออกมาขยันขึ้นด้วยนะครับไก่ฟ้าแข้งซ้ายแล้วก็เดินเบียดชิงเดินเลยครับจังหวะการล็อกของเพชรอ่างทองนะล็อกได้ดีไก่ฟ้าก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะเด้งตีสู้โอ้โหดูนะครับไม่รู้ใครเป็นใครแล้วนะครับสถานการณ์ก็ถือว่ายังใกล้เคียงกันอยู่ตีเข้าไปเบียดเข้าไป ถ้าไปถอยตั้งรับนี่จะลำบากนะครับชิงเดินเลยครับไก่ฟ้า
นี่ครับสถานการณ์เป็นไปได้หมดครับดูครับซ้ายยาวๆของไก่ฟ้าครับ อาศัยจังหวะฝีมือครับขณะที่เพชรอ่างทองไม่สนครับเดินเบียดเดินชนอย่างเดียวครับขยับโยกเข้าไปซ้ายยาวๆขวาคืนไป
ดูว่าไก่ฟ้านี่จะชกด้วยความมั่นใจนะครับมีแข้งซ้ายยาวๆแต่ว่าเพชรอ่างทองไม่สนทั้งขวาทั้งซ้ายนี่ออกแม่นด้วยแข้ง ขยับไปเรื่อยต้นยกนี่เดินดีๆนะครับปลายยกนี่ออกมาถอยโอ้โหดูจังหวะหักแล้วก็แทงดอกนี้สวยแล้วครับเกมการชกเร้าใจจริงๆนะครับรุ่นเล็กๆก็จริงแต่ว่าอาวุธมวยที่ออกกันไปนี่คุณภาพล้วนๆครับ
โอ้เอียดอาร์ตแล้วก็จี๊ดจ๊าดเหลือเกินเลยครับ ขยับเข้าไปครับเจอแข้งมาก่อนพยายามหมัดซ้ายคืนไป เลือดกำเดาไหลออกมาเล็กๆนะครับที่มุมแดงครับ เตะซ้ายมาขวาคืนไม่โดนครับ ดักเสียบซ้ายมาก่อนเลยครับพยายามสับคืนครับระยะประชิดแทง
เอาละครับ2 นาทีสุดท้ายนะครับ สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำครับตอนนี้ซ้ายกับขวานะครับซ้ายของไก่ฟ้ากับขวาของเพชรอ่างทอง เริ่มแล้วครับกรรมการ สุรเชษฐ์สับมือทั้งคู่ชกกันแล้วครับ
อ้าวแม่โดนแข้งนี้ครับก้นจำเบ้าไปเลยครับ ไก่ฟ้า ไม่รู้ใครแพ้ใครชนะอะไรครับ หมด5 ยกแต่ว่าแหมอนาคตไกลทั้งคู่ครับ แทงไปครับดันเข้าเชือกพยายามจะเสียบคืนเหมือนกันนะครับไก่ฟ้า มุมน้ำเงินนี่บอกว่าแหมวงในให้ขวางหน้าหน่อยครับโจทย์มาแบบนั้นครับ ถีบไว้ก่อนครับเพชรอ่างทอง ไก่ฟ้าเตะไปเพชรอ่างทองก็เตะคืนครับ เตะซ้ายมาโต้ด้วยขวานะครับวิ่งเข้าหาเลยครับเอา แยกมาก่อนครับ
โอ้โหเรียกว่า สนุกครับคู่นี้นี่เปิดหัวในช่วงที่2ซ้ายอีกแล้วเพชรอ่างทองก็มีแข้งขวาโต้คืน ดูนะครับจังหวะโอ้โห ซ้ายเม็ดนี้สวยเลยครับเอาละ2 เม็ดติดแล้วนะครับ3 เม็ดเพชรอ่างทองก็มีแข้งขวานะครับโต้คืนเหมือนกันโอ้โห ในช่วงปลายยกจะมาตัดสินกันปลายยกหรือเปล่านะครับตีนสุดท้ายแล้วครับมวยแบบนี้โอ้โหออกอาวุธแลกกันสนุกครับ
นี่ครับสถานการณ์เป็นไปได้หมดครับดูครับซ้ายยาวๆของทางด้านไก่ฟ้าครับซ้ายอัดเข้าไปอีกทีครับโอ้โห ขวาขึ้นไปโดนซ้ายโต้ครับบรรยากาศเจียวจ๋าไปหมดแล้วครับตอนนี้
โอ้โห นี่แหละครับสู้กันสนุกจริงๆนะครับชิงดำกันแล้วครับแล้วก็มาเบียดกันจนถึงวินาทีสุดท้ายแน่ๆนะครับ เอาไก่ฟ้าเริ่มได้ใจสายนี่ทำงานดีเหลือเกินนะครับยกสุดท้าย ดูว่าจะช้าลงไปเพชรอ่างทอง จังหวะขยับนะครับโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วนะครับ ซ้ายอีกแล้วโอ้โห เอานะครับดูนะครับ ความมั่นใจ ซ้าย หยุดไปเลยนะครับเพชรอ่างทองโอ้โห เอาละครับครบ5 ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ นี่แหละครับขอโทษขอโพยกันนะครับเป็นภาพที่น่ารักนะครับ